สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆดังๆค่ะวันนี้แอดภาพพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากแม่แขกนะคะ พี่น้องคะแม่แขกเล่าว่างตัวเลขกับแอดเนี่ยงวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ งวดแรกเข้ามาเป็นตัวกลับนะคะงวดที่ผ่านมาวันหนึ่งหันบ่เข้านะคะงวดนี้เป็นงวดที่ 3แอดก็เลยได้นำมาให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขจากแม่แขกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนที่เฮาสิมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลข เด็ดๆแบบนี้นะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลข เด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากให้ทางรายการไปติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด อยากให้ไปติดตามแนวทางของเซียนท่านใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องนะคะได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะเอาวันนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะแอดสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากแม่แขก ในคลิปนี้มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ค่ะคุณแม่คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาถามแนวทางงวดวันที่16นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
อ่า
ได้แล้วเนาะ
งวดได้ได้
จ้ะ
ได้คิดว่าก็คิดตั้งแต่วันแรกแล้ว
อ๋อค่ะ
อืม
จ้ะ
ข้างล่างข้างล่าง ชัวร์จริงๆเลยงวดที่แล้วเสียดายมากเลย
ค่ะ
ไม่ได้ให้11909ตัวเองก็ไม่ได้ซื้อหรอก
ค่ะ
ตัวเองคิดมาก็ไม่ซื้อ อันนี้มี
ค่ะ
เดี๋ยวป้าหมวยเปิดหา
ค่ะ
หมวยก็นั่งทำของป้าหมวยไปเรื่อยๆนะข้าง
ค่ะ
ข้างบนรู้สึกว่าจะมี ข้างล่างที่ชัวร์ๆนะมี13
13 14
14 5 24
24ค่ะ
แล้วก็23ค่ะ
23ค่ะ
ค่ะ ก็ไม่ได้กลับนะ
มิ ไม่ได้กลับนะคะ
จ้ะ13 13 14 24 23
ค่ะ
ข้างบน ป้าหมวย ของป้าหมวยมันล็อกได้3แต่มันก็มีพ่วง6
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ3ถ้า3ก็ได้30 37
3037
34 39
3037 3439นะคะ
39แต่ก็ยังห่วงหลัก6หลัก 6 วันศุกร์มันต้อง6หาง6หาง
อืม จ้ะ ค่ะ
<coughs> จะเอาไหมล่ะ
เอาไปเผื่อไว้ก็ได้ค่ะ
หลัก6
จ้ะ
แต่หลัก5หลัก5กับหลัก6เนี่ยหลัก5กับหลัก6เอาหลัก6ดีกว่าเพราะว่าอีสูตรนี้มันมี3กับ 6มันมี6
จ้ะ
1 6 4 6 6 6 7 6 8 6 0
616 6164แล้วก็อะไรอีกนะคะ
6 6
66
6 7
67
6 8 6 0
68 60นะคะ
6 0
ค่ะ
จ้ะในตารางเนี่ยมันชัวร์แต่หาตัววิ่งให้ชัวร์แค่นั้นแหละ
อืม
ไม่พลาดสักงวดหนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้เมื่อที่แล้วก็เสียดายอยู่ว่าจะเอา6นะ8ไม่มั่นใจโอ้ยฉันก็มีโดย6
อืม
3
ค่ะ
แต่สามตัวเนี่ยสามตัวไม่ค่อยมั่นใจสามตัว
ค่ะ
อะไรดี780สักตัวนะแค่นั้นแหละ
780ค่ะ สามตัวนี้ตัวเอา780คู่เดียวเนาะ
780มันมีอีกมันมี
จ้ะ
751
751
751 61ก็มีแล้วนะ
ค่ะ
แค่นั้นแหละ
อืมแล้วส่วนตัววิ่ง
ส่วน
ตัววิ่งมีไหมคะวิ่ง
ตัววิ่งของพี่หมวยมันมี3 กับ6อ่ะ
3กับ6บนเนาะ
ค่ะบน
อ๋อค่ะได้
มันมีสองหาง
จ้ะ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่มั่นใจมันถ้ามันมั่นใจมันก็จะมาตัวเดียวอันนี้มั่นใจแต่5ก็ห่วง5อยู่
อืมห้า
เพราะอีกสูตรนึงมันมี5กับ6แต่อีสูตรที่มันเข้าประจำอ่ะมันมี6กับ3เมื่อที่แล้วมันมี6กับ8ไงไม่เอา 6เอา 8นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ก็
ลองดูอันนี้นะ 6 กับ 3
ที่เข้าประจำก็คือไอ้วันนี้ชุดบนใช่ไหมคะ
ชุดบน
อ๋อค่ะ
6กับ 3นะ
จ้ะ
ล่างก็มีแค่4หางอ่ะ
อืม
4หางได้สูตรเข้ามางวดที่แล้วเป๊ะๆเลย6 1ก็มีโอ้ยอย่าลืมนะ
ค่ะ เออ ค่ะ
หนูว่าอะไร
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรถามว่า
สูตร นะ ฮะ
แล้วมีตัวเน้นไหมคะแม่แขกมีตัวเน้นไหมวันนี้
ตัวเน้น
จ้า
ตัวเน้น ตัวเน้นเดี๋ยว ไอ้ข้างล่าง มันมี880กับ81
จ้า
81ของเรามัน81 80เอาตัวเน้นข้างล่างอะนะ
จ้า
ข้างล่างที่ชอบอะ
จ้า
2 24
อืมอันนี้คือชอบส่วนตัวเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ24
ค่ะ
ข้างบนถ้าชอบก็780เนี่ย
อืมชอบ เลข780นี่เนาะค่ะ
จ้ะ
จ้าได้ค่ะ
เอ๊ะถ้าเป็นหลักหกนะ ถ้าเป็นหลักหก
ค่ะ
ถ้าหลักหกเนี่ยตัวเน้นจะชอบอันนี้มากกว่า67เลขรถ
อ๋อ จ้าได้ค่ะ
67 66
ค่ะอันนี้ชอบส่วนตัวเนาะ
ฮะ
จ้า
66ยังไม่มาเนาะ20 กว่าปีแล้วนะข้างบน
ค่ะ
66 966 9ใส่เอา9ใส่ไปด้วย966
อืมจ้าได้ค่ะ
66
ค่ะ
966มันมี9อีกตัวนั่นแหละตัวเน้นตัวเนี้ย
อืม จ้าได้ค่ะ
966 967ฮะ
ค่ะได้ค่ะ อืม โอเคค่ะ จะได้ฝาก
ค่ะ
FC เนาะให้ FC พิจารณาดู
ขอ ค่ะขอพิจารณาดู
จ้ะ จ้ะ
ข้างล่างน่ะป้าหมวยว่าเขาชัวร์อยู่เมื่อที่แล้วก็ชัวร์แค่สี่หางเอง
จ้ะ อืม
1808 1909แค่นั้นเองป้าหมวยไปซื้อแล้วมันมีหลักแปดนี่เขาไม่รับนะป้าหมวยก็เลยไม่ได้ซื้อเลย
เออหมายถึงงวดที่แล้วนี่เนาะมีสี่คู่งวดนี้ก็สี่คู่เหมือนกันเนาะ
ได้มาก สี่คู่สี่คู่ค่ะ
จ้า ค่ะได้ค่ะ
สี่คู่ขอให้เข้าชัวร์ๆนะแจกเขาป้าหมวยไม่ได้คิดอะไรไม่ได้เอาอะไรนะให้เขา
จ้า จ้า
แบบว่าสงสารคนที่เขาไม่ค่อยจะมีอ่ะนะ
จ้าใช่ค่ะ
เราพอมีกินมีใช้ สงสารเขา
จ้า
ป้าหมวยก็ใจคิดแค่นี้แหละไม่ได้คิดอะไรมาก
จ้า
ค่ะ
จ้าจ้า
จะถูกหรือไม่ถูกก็โทรมาถามนะแต่ของป้าหมวยถ้าหวยวิ่งชัวร์นะไม่พลาดสักงวดหนึ่งตำราเนี้ย
ได้ค่ะได้ได้ ค่ะ
ไม่พลาด
จ้า
ปีหนึ่ง10 กว่างวดค่ะ
อืมได้ได้ค่ะ
อ๋อ
จ้าจ้าเอาขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดีทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากแม่แขกนะคะ พี่น้อง งวดนี้แม่แขกก็ลงแนวทางกับแอดเป็นงวดที่ 3 นะคะ ตัวเลขของแม่แขกงวดแรกที่วางแนวทางเนี่ยก็เข้าเลยนะคะ เข้าเลย แล้วก็งวดที่ผ่านมานี่ ตัวเลขหลุดไปนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะ ของการลงแนวทางของแม่แขกเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะจังใดกะให้พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เอาบัดนี้เฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของแม่แขกในมื้อนี้นะคะ พี่น้องคะ แม่แขกลาวให้บนวิ่ง 3 กับ 6 นะคะ บนวิ่ง 3 กับ 6 ตัวเลขนะคะ มี 780 751 966 967 นะคะ บัดนี้สองตัวบนค่ะ มี 30 37 34 39 61 64 66 67 68 60 นะคะ แม่แขกลาวเน้นให้ 780 966 66 แล้วก็ 67 นะคะ พี่น้องคะ อันนี้ชุดบนนะคะ บัดนี้ล่างค่ะ ล่างมี 13 14 24 23 ล่างแม่แขกลาวมักคู่เดียวคือตัวเลข 24 เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ 24 เม็ดเดียวนะคะ สำหรับตัวเลขล่างนะคะ เน้นล่างเม็ดเดียวค่ะ พี่น้องคะ เอาจังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวค่ะ นำมาฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ไปนำกันสุขุสุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากแม่แขกค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้นะคะ พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางรายการเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ